รู้สึกจุด WN70 เราจะแตกนะ
แต่เราได้ภารกิจมาให้ไปบุกหมู่ให้ไปยึดหมู่บ้านข้างหน้านะครับ
เออขับเลย
เฮ้ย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 ไอ้
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
โอ้มามี
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค
อเมริกาอเมริกา
โอเคภารกิจของเราจะ <laughs> เราจะขึ้นฝั่งไปยิงไอ้พวกใช่เป็นไอ้พวกนาซี
มึงจะพูดว่าเจแปนิสใช่ไหมเมื่อกี้กูรู้นะ
Squad easy ครับผม ซึ่งแน่นอนเรา easy ตามชื่อ
หมายถึงเราฆ่าพวกมันแบบ easy
<laughs> มันฆ่าเราแบบ easy
โอ้
ผมสิบตรีไรอันเป็นพลต่อต้านรถถังครับท่านเราเกิด HQ spawn ไหนเนี่ยเอ้ย ไอ333เดี๋ยวกูขับรถเอง สิบตรีไรอันเป็นพลขับครับ รถกูอยู่ไหน
สามเหรอ
สามเหรอโอเค
3ครับ
ได้ครับ
มีคนเอารถไปแล้ว
นี่ยังมีคันหนึ่ง
อ๋อ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอ้ยเจ๊กูจะขับ
ไม่ทันละ
<coughs> ไม่ ฮัลโหล can you move
ข้างหลังมีอีกคันหนึ่งอ่ะ
I dive
มึงเกิดไหนกันวะ
03เนี่ยนั่งรถแล้วเนี่ย
เกิดข้างล่างเหรอ
I dive
ใช่ใช่
โอเคเชื่อมันไม่ให้เราขับมันไม่ให้กูขับว่ะ
ยิงแม่งดิ
เฮ้ยอย่าไปยิงเขา
กูไปเอาให้ว่ามีตัวตรงกลางมีคันหนึ่งอ่ะ
ตรงไหนวะ
ตรงกลาง
อ๋อตรงกลางมีคันนึง
น่าจะโดนโดนนะโดนนะน่าจะโดนโดนไปแล้ว
เห็นไม่ทันแล้วไม่มันจะมีรถถังอยู่บนเรือ
ข้าง บน
นี่ไงมีอีกคันหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย
บนมีคันหนึ่ง
ข้างบนสุด
ลงป่ะลงป่ะ
ไหนวะทำไมกูไม่เห็น
ข้างหลังข้างหลัง
บนสุดอะ ไปดิไปดิ
บนสุดบนสุดธงบน
ไปดิ
มันออกไงวะเนี่ยมันออก
ธงบน
กด F ค้าง
สิบตีแรกออกไม่เป็นโอเคสิบตีแรกออกเป็นแล้ว
F ค้าง
ไปได้รถแล้วได้รถแล้วเดี๋ยวขับไปรับ
โอเค
รอพี่บอสรอพี่บอส
โอ้หรือไม่มันเกิดนี้มันเกิดนี้ดิฆ่าตัวตายมันเกิดธงบนดิ
ก็กูอยู่ธงบนแล้วเนี่ย
กี่วิวะเนี่ย
redeploy ป่ะ
เออกู redeploy แล้ว
โอเคจาริโก้ผมจะจำจ่าไว้ ไอ้เหี้ยจาริโก้
ขอโทษ
รถอยู่ไหนวะเนี่ย
เราอยู่นี่เราอยู่นี่อยู่หน้าหาดละ
โอ้โห กูอยู่อย่างไกลเลยเพื่อนเอ๋ย
ในขณะที่แบบทหารคนอื่นแม่งกำลังแบบไปต่อสู้อย่างยากเย็นเพื่อยึดจุดได้ กูกับจาริโก้ มองรถไม่ออกว่ามันขับได้ไหม ยังอยู่ท่าเรือกันอยู่เลย
กูถึงบอกไงให้ redeploy แล้วมาข้างบน
โอเคจ้า มันโชคดีที่มัน deploy แค่7 วิ
ไม่ ไม่เป็นไรครับ เราพลาดครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าครั้งหน้าเราจะไม่พลาด
ครั้งนี้มันคือการเรียนรู้ใช่ไหมจ่าลงยังไงเนี่ยถ้าลงอย่างนี้มันจะเจ็บมากเลยนะ
ขอฮิวก่อน
ใช่ไม่มีคอม <laughs>
ขอฮิวก่อน
ใช่ไม่มี commander
ไหนอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สิบตีไรอันสิบตีไรอันจะเป็นคนขับครับจ่า
เอาแล้ว
ลงแล้วลงแล้วไปขับดีไปขับดี
การขับ
โอเค
เออ
รอด้วยรอด้วย
โอเค
มึงรอก่อนมึงรอก่อนใจเย็น
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคครับ
เหลือคนเหลือคนนึงอ่ะ เอาไปเลยไปเลยไกล
ไปดีกว่าจ่าแต่จะให้รอทหารนายนั้นเราไม่ทันแน่นอน
ไปเลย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 
โอเคเลี้ยวซ้าย อนุสาวรีย์สะพานควาย
มันต้องหาดใหญ่สงขลาหาดใหญ่สงขลาอนุสาวรีย์สะพานควาย
เชื่อแม่งเรื่องเดียวกับกูเลยเรื่องเดียวกับกูเลย ผมมีอะไรจะสารภาพครับจ่าทั้งหลายสิบ
มึงไม่รู้ไปทางไหนใช่ไหม
ตรีไรอันแม่เพิ่งปริ้นใบขับขี่มาให้เมื่อกี้ครับ
เหี้ยเอ้ย โอ้ยเนาะ มึงก็หักก่อนสิ
มีแค่ใบขับขี่มอไซค์ป่ะเนี่ย
มึงหักก่อนแล้วมึงก็เหยียบ
จอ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 
โอเค
โอเคโอเคโอเค
จอด เอาเพื่อนไปด้วยเอาเพื่อนไปด้วย
โอเค
จอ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 จะไม่ไป
ยังเพื่อนกำลังวิ่งมาอยู่
เออไป
โอเค
หักขวาสุดหักขวาสุด
โอเคไป
โอ้เพื่อนขึ้นมาแม่งหน้าเป็นเลือดแล้วเมื่อกี้
ไอ้เพื่อนไปสู้มาแล้ว
มันไม่ใช่พวงมาลัย power ครับจ่ามันจะขับโอ้ยยากลำบากนิดนึง
มันใช่ทางขึ้นปะวะตรงเนี้ยมันใช่
ไปไหนดี
ใช่มันขึ้นได้มันขึ้นได้ผมรู้ทางผมรู้ทางนี่ตอนอยู่ภาคใต้นี่ผมขับรถไป
ทางที่เราจะไปไหม
ขับรถเครื่องนี่ขับรถเครื่องไปกรีดยางทุกวันนี่ มันไม่ใช่ไอ้ปังมาลัย power นี่จ่านี่ อนุสาวรีย์สะพานควาย
มึงหันแล้วค่อยเร่งก็ได้
ไอ้เหี้ยเราอยู่ คนอื่นเขาเข้าจุดกันไปหมดแล้ว
แต่เราทำเหี้ยอยู่
เดี๋ยวโอเคเราอยู่ในทางหลักแล้วครับตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนครับจ่าเชอร์บี้กับจ่าแฮม
ลงยาวๆเลยก็ไปจอดต่อคันข้างหน้ามันจะมีรถจอดอยู่
ได้ครับก่อนอื่นเราต้องจอดป้ายนี้ครับ
ฮะ
อนุสาวรีย์สะพานควาย โอเคไม่มีคนขึ้นครับจ่า
อย่าให้ขับมากกูเจ็บคอ
Next station will summer ไอ้เชี่ยมันอ่านว่าอะไรวะกูไม่ได้เรียนภาษาโปรตุเกสเลยสัส
ข้างหลังหมู่บ้าน
เวลักทำไม
ใช่ไหมวิลเล่
เวอร์วิลเลจ
เบียร์เสมอ
โอเคเราจะถึงแล้วจ้าเราจะถึงแล้วเราจะขับไปที่จุด
เรียกว่า ซัมเมอร์แล้วกัน นั่นแหละ
โอเค
รู้สึกจุด WN70 เราจะแตกนะ
แต่เราได้ภารกิจมาให้ไปบุกหมู่ให้ไปยึดหมู่บ้านข้างหน้านะครับ
เออขับเลย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไป รอกูด้วย รอกูด้วย
โอ้ย โอ้ย กูกำลังทำผิด
ตกแล้วมาตกแล้วมาตกแล้ว
โอ้คอนเทนต์ชั้นดีเลย
สมมติว่าเดี๋ยวสมมติให้ข้ามมาข้ามมา
ตาย
อยู่ในบ้านนี้
กูตายแล้วจ้ะ
อยู่ในบ้านนี้
ผมรบกวนจ่าปักไกลปัก
ปักแล้วปักแล้วปักแล้ว
เอาโพส
อู้มี MG มี MG ระวัง
ที่ผมเห็นควันแบบไกลๆเอ๊ะอะไรวะ
กูอุตส่าห์แบบหลบ
กูเห็นคาตาเลย
แบบมันมีคนนั่ง เมื่อกี้ใครนั่งข้างกูอะกูแบบพยายามแบบหันข้างให้มันยิงโดนมึงจะได้ไม่โดนกู
กูเนี่ย
ใครเขายิงเป็นสามชาติมึงตลกอะไรเฮ้ย โอ้ยจาริโก้โอ้ยเสนาลักเสนาลัก
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเสนาลัก
เรามีหมอด้วยเหรอ
โอ้ เรามีเสนาลักลิโก้โอ้
ผมเอง เดี๋ยวพันให้เดี๋ยวพันให้
ระวังระวัง
มันยิงผมที่ตูดครับจ่า
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้จ่าผม จาริโก้จาริโก้
รอก่อนรอก่อน
อู้อาร์ตี้ลง
ไอ้เหี้ย จาริโก้ชุบกูขึ้นมากูแตกอีกแล้ว ผมจะไปวัดกับมันจ่ามันอยู่ตรงระเบียงนะตรงหน้าต่างบานนั้น
เดี๋ยวพันแผลให้เดี๋ยวพันแผลให้
อ๋ออ๋อ มันยิงผมที่ตูดอีกแล้วครับจ่า
อ๋อ
ตูดเป็นรู โอเคผมไม่วัดกับมันแล้วครับนี่กินละกินน้อยนากูสินี่ โอ้ย
แตกแล้วนะ
ทำไมแม่งตายกันแตกกันตรงนี้บ่อยชิบหายโอเคโอเค
รอก่อนนะรอก่อน
นึกว่าดาเตียวจะตายนึกว่าดาเตียวจะตาย
จ่าชวี โอเคนี่ผมเอา RPG ยิงมาแล้วจ่า
โหยฮะวิเดียวสองวิอ่ะ
โอ้ยไอ้ HQ 2 HQ 2 HQ 2
ฮะ โอ้
HQ ไอ้
โอเค
HQ สปา2
โอเค
มีรถเหรอ
มีรถครับจ่า
มี
ชิบหายแล้วรถแม่งเอาอย่าง
ไม่มี
มี
มี
ในเรือในเรือ
ก็อยู่ในเรือเนี่ยไม่มี
อ๋อมันเป็นเรือ กูมาเกิดข้างหลังอ่ะ
กูเกิดในเรือเนี่ยไม่มี น่าจะอยู่ข้างหน้ามั้ง
อยู่
เนี่ยเดี๋ยว
แล้วทำไมกูเกิด
อีกเรืออยู่อีกลำอยู่ลำขวา
อ๋ออยู่ทางขวา
ผมขับมาแล้ว
อ๋อเรือคนละลำไอสัตว์เอ้ยมีหลายลำด้วย
เออ ผมกำลังวิ่งไปครับจ่า
เฮ้ยเพื่อคอนเทนต์กูจะอยู่ข้างหน้าต่อเหมือนเมื่อกี้
<laughs> เอาแล้วทำไมกูมาเกิดลำนี้วะเนี่ย
จริงเอาเร็ว
การอยู่ไหนเนี่ย
วิ่ง
อยู่
อยู่อีก
ออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
ลำนู้น
อยู่ลำซ้าย
นี่ โอ้ยโอ้ยระวังชนผม
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
ไปเลยไปเลย
เออทำไมเหมือนได้เหมือนผมเห็นว่ามีกระสุนผ่านหัวเราไปเมื่อกี้
เรามี
โดนยิงมาไง
รถจี๊ปนี่ขับได้ปะเนี่ย
โอ้ <laughs> กลับไม่ได้ <laughs> จาริโก้จะเล่นกูอีกไอ้สัตว์เอ้ย มันต้องอ้อมหน่อยนะครับไอ้ถนนหลักมันอยู่ตรงนั้น โอ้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 เลี้ยวเลี้ยวนี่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  I wonder if you know how they live in Tokyo โอ้โอ้
เลี้ยวเยอะ ไป อย่านะอย่าติดนะไอสัตว์
โอเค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  แรงบิดรถคันนี้มาสูงครับท่าน
เป็นเดิมเลยนี่
กูว่าละ
ไอ้นี่อันนี้ยังเดิมด้วยที่ชน
โอ้พวงมาลัยมันไม่ power ครับโทษที
ไอ้เหี้ยเส้นเดิมจริงด้วย
เส้นเดิมเลย
เดิมเลย
เส้นแดงเดิมจริงด้วย
เดิมเนี่ยอ๋อนึกว่าผมเดิมด้วย
อ้าวกูว่าบั๊กแล้วอ้าว
โอ้โห แหมเกียร์เข้ายากจริงๆไอ้รถคันนี้ คลัตช์มันจะแข็งนิดนึงครับท่านโอเค เราได้ภารกิจเดิมครับไปยึดไอ้หาดไอ้ซัมเมอร์
นั่นแหละถูกต้อง
ก็มองไปข้างหน้านะมองไปหน้ารถนะพอได้เห็นควันสีขาวอะไรอะโดดลงขางมาเลย
หวังว่ารอบนี้จะไม่มี RPG ยิงมา โอเคไปรับคนก่อน
ใครวะ
ไม่มีครับ
เหี้ย
ต้องแวะรับคนที่ป้ายรถเมล์ด้วยครับท่าน โอเคโอเคโอเค เดจาวูไหมครับท่านเดจาวูไหมนั่นไงท่านเห็นท่าขวามือท่านมองไปทางขวามือนั่นคือรถคันเก่าของเราครับ
โอเค
โอเคมีเพื่อนตายอยู่ข้างหน้าผมจะจอดตรงนี้นะครับท่าน ลงมาพลทหารนี่มันไม่ใช่เวลานั่งรถเล่น
สวยครับ
นายตาย
ทางซ้ายข้างหน้ามีทหารฝั่งตรงข้ามครับท่าน Map
Map was change
was change
โอ
ต้องเหว
้ โอ้โอ้